สวัสดีครับน้องๆ
วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่งไม้ด่างและ Colocasia ทุกชนิดนะครับ วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยนะครับ ครบ ยี่สิบ วันแล้วนะครับ เรามาใส่ปุ๋ยหนึ่งครั้งนะครับ ใส่ปุ๋ย เค เอ็น สอง ชนิดเม็ด
ละลายช้าแบบ
เคลือบโพลิเมอร์นะครับ เป็นปุ๋ยอิน
ทรีย์นะครับ ปลอดภัย
ต่อพืชนะครับ ไม่มีอันตรายต่อพืชนะครับ คุณสมบัติเจ้าตัวนี้จะมีธาตุอาหารครบตามที่พืชต้องการเลยนะครับ
เจ้า เค เอ็น สอง ตัวนี้คือว่าใช้ตัวนี้ ทุก ยี่สิบ วันแค่นี้จบเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาใส่ เจ้าออดิบกัน
ก่อนนะครับ ต้นนี้ก็ หนึ่งช้อนทานข้าวพอนะครับ แค่นี้พอนะครับโรยไปรอบต้นนะครับ
แค่นี้พอนะครับ
หนึ่งช้อนทานข้าวต่อ ยี่สิบ วันใส่หนึ่งครั้งนะครับ แค่นี้พอนะครับ
จากนั้น ยี่สิบ วันเราก็มาใส่อีกครั้ง
หนึ่งนะครับ
จะทำให้ต้นของเราแข็งแรงนะครับ เห็นไหมครับ สีสดใสสวยงาม นี่เป็นออดิบตังขาวนครศรี
ธรรมราชนะครับ
วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ครับ อย่าลืมสั่งไปใช้กันนะครับ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ